กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็อร่อยง่ายสไตล์หยงหยีอืมเห็นเส้นสปาเกตตี้แล้วนะครับ กับเครื่องของเราแล้ว วันนี้ผมจะมาทำ
สปาเก็ตตี้ต้มยำ
นะครับ เอางงงง <laughs> mix กันได้ยังไงนะครับแหม่โอเคครับ เรามาดูวัตถุดิบ ก็มีสปาเกตตี้นะครับ อันนี้ผมก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้ว อืม อันเดนเต้กันเลยทีเดียว นี่ก็น้ำตาลนะครับ น้ำปลา อันนี้อะไรจ๊ะ โอ้ นมสด อืม แหม่ผมไม่ได้เป็นคนเตรียมนะครับ <laughs> อันนี้ก็พริกเผานะครับ เครื่องของเรานะครับก็จะมีกุ้ง นี่ แล้วก็มะนาว ข่า ตะไคร้ พริก ใบมะกรูดนะครับ ซอยแบบนี้ แล้วก็เห็ด เห็ดนี่ใช้เห็ดอะไรก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมหาได้เห็ดไอ้เนี่ย โอ <laughs> เค ลงมือทำกันดีกว่าทั้งนั้น เย่ โอเคครับ ขั้นแรกก็เอาสมุนไพรลงไปคั่วนะครับ อืม วันนี้ไม่ได้ใช้เตาถ่าน ฝนมันเพิ่งตกนะครับ ฟืนแม่งเปียก <laughs> ขอใช้เตาไฟฟ้าแล้วกัน โอเค ซูมเข้าไป ก็คั่วจนกว่าจะได้กลิ่นหอมสมุนไพรนะครับ คั่วไป ใช้ไฟแรงไหมเนี่ย กลางๆ เริ่มหอมแล้วนะครับ ตามด้วยนมสด ตามด้วยน้ำปลา นี่ใส่ลงไป ตามด้วย น้ำตาล <laughs> นึกไม่ออก โอเค แล้วก็พริกเผานะครับ แม่เห็นน้ำตาลแล้วนึกว่าเป็นผงชูรสซะอีก ว่าไปเถอะ อืม ก็รู้สึกว่า เริ่มจะมีหน้าตาเหมือนต้มยำมาบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับ พริกเผาแม่งไม่แตก <laughs> พริกเผาไม่ละลาย โอเคนะครับ ต่อไปก็กุ้ง วันนี้ได้กุ้งแก้วมานะครับ สีสันสวยงาม แล้วก็เห็ด ไปเลย โอเคครับ ก็รอให้มันเดือดก่อนเนี่ยแต่ตอนนี้ผมว่ามันก็เดือดปุบๆๆอยู่นะ นี่ไง พอทุกอย่างเริ่มสุกนะครับ ก็ใส่เส้นลงไป แม่กินอย่างกับเครื่องปรุงมาม่านะครับ นี่ตกลงกินสปาเกตตี้หรือมาม่ากันแน่ โอเค ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืมไหนก็ ถอยก่อน ยงยีมือยงยีโดนโดนกล้องซะแล้ว ว้าว แล้วก็บีบมะนาวลงไป เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดได้ใจ
มะนาวเราใส่ทีหลังนะคะ ถ้าใส่ก่อนจะทำให้มะนาวมันขม
เหรอ อืมอืม
โดนความร้อน
ตอนนี้มันก็โดนนะ
ถ้าสุกแล้วปิดไฟ
โอเคสุกแล้วปิดไฟ
คนให้เข้ากันสุก
อืม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันมาจัดจานกันนะครับเย่ โอเคนะครับได้เวลากินอืมทั้งกินทั้งชิม อ่าเริ่มจากพระเอกของเรานะครับเส้นสปาเกตตี อืม นี่ อืม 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 รสต้มยำมาเต็มนะครับเต็มที่กับชีวิตมากดูดเส้นตะกี้แสบลิ้นเลยทีเดียว สุดยอด อืมเห็ด อืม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 โดนผักชีเข้าไปอร่อยไม่ไม่ไม่ใช่แค่โรยหน้าเพื่อความสวยงามนะครับอร่อยด้วย อืมอืม โดนเห็ดดอกนี้ฟินเลยทีเดียว กุ้งนะครับ กินทั้งหางเช่นเคย อืมอืม กุ้งสดมากเด้งดึงๆเลย เจี๊ยบ อืม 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 เยี่ยม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแม่อร่อยเผ็ดนะครับผมแซ่บกันเลยทีเดียวแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.